เลย โอ๊ยคันว่ะ ไอจีอยู่หน้าโปรไฟล์ค่ะ อาบเร็วจ้าขออาบเร็วจ้า อีกสามวันก็มาตามแล้วนะ พอตัวจ้าไม่อาบเมนโอเคไหมอีกสามวันนะ อีกสามวันนะ อีกสามวันมาตามเรา อีกสามวันมาตามเรา อีกสามวันมาตามแล้วนะ เปื่อนกล้องใจ อืม ปรับแอร์เย็น ตัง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  ตังตังตังฟอไปแล้วค่ะโอเคค่ะ ค่ะสดจืน อยู่ก็กินใจเย็นกันฟันเรื่องแล้วรับบานไปกินแกงกล้อมลายยาเลย ไม่รอดแล้วฟันกู แปลงปื้อก็ไม่ไม่เข้าแล้ว เรื่องออยอยู่เนี้ย สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เบิร์ด วัยรุ่นสร้างตัวสวัสดีครับ รู้สึกแต่ไม่รู้อะไร หืมมาตินสวัสดีครับ รังสรรค์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยครับ เหนื่อยว่ะ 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 เหนื่อยว่ะน่ารักที่สุดครับขอบคุณค่ะเต็ด เต็ดไหมคะ ถ้าเต็ดโดนตีนะ ดับอองว่านี่ แต่ แต่เงาเหรอทำไมอะไรอ่ะเงาเหรอไม่มีคนคุยแล้ว อืม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องว่าทุกคนไม่ชวนคุยเลยอ่ะไปแล้วกันนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะกันนะ อ่าไม่ไปไหนค่ะอยู่ห้องอย่างเดียว เหงา เหงาเหงานะหูมาหูมา นี่เสร็จแล้วค่ะเพิ่งนีบเสร็จไปกะเดียวเองอ่า เพิ่งหนีบเสร็จไปก้าเดียวเอง เพิ่งหนีบเสร็จไปก้าเดียวเอง ผมไม่ดีวะผมไม่นี่ดีวะ เดี๋ยวเราไปอ่ะ ปกตังมากันทักช่องปัน ปกตังมากันทักช่องปัน พกตังมากันทักช่องปัน ยี่สิบปอตายี่สิบต่ำเลยเหรอ ช่องปันตากำนันนิกสวัสดีครับ ขอบคุณนะคะ